สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องลายเซ็นของคนที่ต้องการมีผู้สนับสนุน จริงๆแล้วในลายเซ็นเราสังเกตไหมบางคนเซ็นก็จะมีเส้นขีดใต้ บางคนก็ไม่มี เส้นขีดใต้คือเส้นการสนับสนุน ถ้าเส้นขีดใต้นี้อยู่ที่ชื่อก็เรื่องการสนับสนุนในเรื่องงาน แต่เส้นขีดใต้นี้อยู่ที่นามสกุลก็คือเส้นที่สนับสนุนครอบครัว การสร้างเส้นขีดสนับสนุนนั้นที่อยู่ใต้ลายเซ็นนั้น บางคนเนี่ยโชคดีชื่อของตัวเองมีสระ อย่างเช่นสระอุ สระอู หรือตัวยอหญิง หรือตัวถอฐานฐาน หรือตัวตอประตักถอฐานฐานพวกนี้นะฮะก็จะมีสามารถสร้างเส้นที่อยู่ด้านใต้ได้โดยใช้สระจากตัวอักษรนั้นเข้ามานะครับ แต่บางคนเองไม่มีแต่ลากเส้นนั้นขึ้นมา ก็มีเส้นผู้สนับสนุน ความต่างกันของมันต่างกันก็คือ ถ้าชื่อของตัวเองมีตัวอักษรที่มีด้านใต้ อย่างเช่นคำว่าสุภาพก็จะมีคำว่าสระอุ แต่บางคนชื่อคำว่าสมควรไม่มี แต่มีเส้นขีดใต้ล่างจะต่างกัน เส้นที่เกิดจากสระที่อยู่ใต้ล่าง เขาเรียกว่าคนมีการสนับสนุนอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วคุณไปขีดก็คือเส้นสนับสนุนอย่างชั่วคราว นั่นหมายถึงคุณไปสร้างให้มีคนมาสนับสนุนคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือ คุณจะต้องติดหนี้บุญคุณเขา อาจารย์แนะนำนะครับสำหรับคนที่มีเส้นใต้ล่าง สร้างได้ คุณจะมีโอกาสมีการสนับสนุน เพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นสำหรับการตั้งชื่อ เห็นไหมฮะ การตั้งชื่อที่ดี หรือการผสมสระเพื่อให้เกิดเป็นชื่อที่เหมาะสม ถ้าทำได้อาจารย์มักจะเน้นให้มีใต้ล่างด้วย เพราะว่าจะได้มีการสนับสนุน แต่สำหรับใครที่ชื่อดีอยู่แล้ว แล้วไม่อยากจะเปลี่ยนชื่อ แต่ชื่อตัวเองไม่มีสระที่ขีดใต้ล่าง หรือไม่มีเช่นตัวยอหญิง ตัวถอฐานฐานอย่างเงี้ย เราลากเส้นขึ้นมาแล้ว อาจารย์แนะนำว่าเมื่อประสบความสำเร็จเอามันออก เพราะถ้าไม่เอาออกเนี่ยต่อไปคุณจะต้องไปใช้เรื่องของการเป็นหนี้บุญคุณเขาเยอะ เพราะฉะนั้นใครสงสัยว่าชื่อตัวเองมีสระอยู่ใต้ล่าง หรือเอ๊ะอาจารย์ถ้าผมจะเพิ่มขีดใต้ล่างดีไม่ดี inbox เข้ามาถามกันนะครับ แล้วพอ inbox เข้ามาถามกัน อาจารย์ก็จะให้คำตอบคุณว่า ชื่อคุณกับธาตุเกิดของคุณควรจะมีสนับสนุนไหม อาจารย์เคยบอกแล้วอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่เกิดธาตุน้ำและเป็นตาน้ำคุณเป็นน้ำเล็กๆ ดีที่สุดของคุณต้องมีคนสนับสนุน แล้วชื่อที่ดีของคุณจะต้องมีสระ ไม่ว่าจะเป็นสระอะสระอุสระอู หรือจะต้องมีตัวอักษรที่มีตัวข้างล่าง ชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ อันนี้คือตัวอย่าง เพราะฉะนั้นใครสงสัยในเรื่องของการตั้งชื่อตัวเองเรื่องการสนับสนุน inbox เข้ามา เดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้นะครับ